สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Believer369 ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer369 ตรงด้านล่างที่ผมชี้ตรงนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้รอบสองนะครับในเดือนมิถุนายนเป็นปลายเดือนคือปกติเราจะมีต้นเดือนกับปลายเดือนนั่นแหละแต่ว่าการลดสองต่อจะมีเฉพาะต้นเดือนเนาะแต่คลิปอ่า อี พี นี้ไม่ใช่สิต้องบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนพิเศษเพราะว่าเป็นเดือนเกิดของผมเองนะครับก็เลยลดให้พิเศษเลยนะครับก็คือมีต้นกับปลายให้เลยทั้งสอง ช่วงก็คือลดสองต่อสองช่วงเลยก็คือตั้งแต่วันที่ อ่าสิบห้าถึงยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับวันที่ยี่สิบห้ามิถุนายนเป็นวันสุดท้ายแอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับก็จะราคาพิเศษลดให้สองต่อครับรีบมากันเลยคลิปนี้เป็นซีรีส์พื้นวาสนาในดวงชะตาด้านของการเงินหรือภพเรือนกระดุมพระนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่านี่คือ อี พี ที่สองแล้วนะครับใครยังไม่ได้ฟัง อี พี แรกย้อนกลับไปฟังกลับไปฟัง อี พี แรกได้นะครับแต่อีกอย่างหนึ่งคือใครที่มีดาวสถิต ดาวการเงินนะสถิตในเรือนตนุจนถึงเรือนอริเนี่ยย้อนกลับไปฟัง อี พี ที่หนึ่งนะครับเพราะว่า อี พี แรกนั้นตนุถึงอริส่วน อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองจะเป็นดาวการเงินสถิตในเรือนปัตตนิจนถึงเรือนวินาศนะครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาทำความเข้าใจแล้วก็พยากรณ์กันเลยครับจุดกำเนิดตนุราศีเมษทางทิศเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับตนุราศีเมษตรงนี้ก่อนอื่นเรามาดูที่ตั้งของเรือนการเงินกันก่อนก็คือ ภพ กระดุมพระหรือราศีพฤษภนั่นเองนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าการเงินมันสำคัญกับมนุษย์เราถึงต้องไปอยู่ข้างหน้าเราเห็นปะอ่าติดตัวเลยแต่อยู่ข้างหน้าไม่หมายถึงถ้าไม่มีเงินใช้ชีวิตไม่ได้ละนะครับมันคือต้องผ่านการเงินไปไงมันคือดาวมันจะเวียนไปทางนี้ต้องเวียนตาม step นะครับไม่มีการกระโดดข้ามหรือไปข้างหลังเอ้าข้างหลังก็ได้ไงไม่ใช่คือข้างหลังอ่ะมันหมายถึงหายนะนะครับไม่ใช่หมายถึงตัวที่ได้มาข้างหน้าคือการได้มาแต่ข้างหลังคือการเสียสละการทิ้งการปล่อยนะครับเพื่อเริ่มต้นใหม่ต้องเข้าใจว่าวงจรวงกลมเนี่ยต้องมันมีปรัชญาอยู่ไม่ใช่หมายถึงว่าจะทำสเปะสปะสุ่มสี่สุ่มห้าจะกระโดดนุ่งนี่มันไม่ได้ครับมันมีกฎอยู่ทุกอย่างมีกฎครับอย่างกฎจักรวาลเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอ่ะตามหลักพุทธศาสนา คือพุทธศาสนาคือกฎกฎเหล็กของจักรวาลเลยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดแก่เจ็บตายพวกนี้ครับ มันเป็นอะไรที่หมายถึงอนิจจังสังขารไม่เที่ยงพวกนี้มันเป็นอะไรที่เป็นกฎของจักรวาลคือเราต้องเอาน้อมนำพุทธศาสนาเนี่ยมาใส่ใจไม่ได้บอกว่าให้หลุดพ้นนิพพานเลยใดๆแต่หมายถึงการหลุดพ้นแห่งความทุกข์ทะเลทุกข์นี่แหละครับแต่ไม่ได้หมายถึงให้หลุดพ้นนิพพานนะ ที่ผมพูดเนี่ยหมายถึงทางพุทธศาสนาหมายถึงว่าเตือนใจทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องเข้าใจตรงจุดนี้อย่าคิดว่าผมชวนทุกคนไปนิพพานไม่ใช่นะครับ ถ้าถ้าผมคิดจะนิพพานผมไม่ไปทำดูดวงหรอกครับก็คือไปบวชพระดีกว่าเนาะจะได้แบบศีลบริสุทธิ์ไปเลยนะครับอันนี้ไม่ได้ศีลไม่บริสุทธิ์หรอกครับแต่หมายถึงว่ามันหากินเชิงเชิงพาณิชย์หากินอ่ะเข้าใจป่ะครับคือผมได้ตังค์จากพวกคุณอ่ะเออมันก็ไม่ใช่เชิงแบบสุจริตทำร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นเข้าใจไหมครับไม่ได้หมายถึงช่วยคนร้อยเปอร์เซ็นต์แบบ เออเขาเรียกอะไรอ่ะมูลนิธิอะไรแบบนั้นอ่ะไม่ใช่ครับ ผมยังได้ตังค์จากพวกคุณดังนั้นมันก็ยังไม่ใช่เอ่อถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้นนะครับอ่ะต้องเข้าใจว่าคืออาชีพนั่นแหละพูดง่ายๆเดี๋ยวจะงงทีนี้เรามาดูกันต่อที่ กระดุมพระคือดาวศุกร์เนี่ยไปสถิตในเรือนปัตตนิราศีปัตตนิคือราศีที่นับไปเจ็ดราศีอยู่ตรงข้ามกับราศีของตัวเองหรือเรียกว่าเล็งราศีที่เล็งราศีเกิดลัคนากำเนิดของตนเองเรียกว่าปัตตนิปัตตนิเป็นราศีตุลที่ตั้งคือราศีตุลหมายความว่าคู่ครองหุ้นส่วนคู่สัญญาคู่กรณีคู่ผูกมัดแล้วก็หมายถึงเพศตรงข้ามด้วยนะครับคือพูดง่ายว่าสัญญาทุกอย่างแม้กระทั่งลมปากก็สัญญาเช่น เดี๋ยวปีหน้าพี่จะไปขอนะน้องอย่างเงี้ยครับอ่ะเนี่ยคือการให้สัญญาละก็เป็นปัตตนิคือคนคนที่ผูกพันสัญญาด้วยอ่ะก็จะเป็น แต่แต่ก็ต้องรับกันด้วยก็หมายความว่ามีการรับส่งกันก็หมายถึงเป็นปัตตนิก็คือคู่กรณีนั่นแหละนะครับ ทีนี้ พอการเงินมาสถิตที่เรือนปัตตนิแปลว่าอะไรคือต้องบอกไปก่อนว่าดาว การเงินสถิตปัตตนิเป็นเกษตรแข็งปัตตนิแข็งนะครับปัตตนิหรือปัตตนิแข็งเนี่ยมันหมายถึงมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อเสียคือเขาอะแข็งกว่าเราคือเราต้องดูก่อนว่าดาวประจำตัวเราคือดาวอังคารเนี่ยครับมันไปอยู่ซะที่ไหนมันมันแข็งหรือเปล่าถ้ามันแข็งดาวปัตตนิแข็งก็แปลว่ามันพอสมน้ำสมเนื้อแต่ถ้าดาวปัตตนิแข็งแต่ดาวเราอ่อนเช่นไปเป็น นิด ไปเป็นประ ไอ้ประกับราชาโชคยังดีแต่ถ้าเป็นนิดเป็นประอยู่ที่ราศีพิจิกมรณะนี่แย่เลยครับเพราะว่าปัตตนิแข็งตัวตัวเราไปมรณะเออตนุมรณะอ่ะมันก็ไม่ได้นะอันนี้คือค่อนข้างเสียครับ เพราะว่าอะไรถึงจะได้ผลประโยชน์ก็จริงนะแต่แต่ค่อนข้างเสียเพราะว่าตัวเราเนี่ยคือคือต้องเข้าใจมันมีกฎธรรมชาติหนึ่งซึ่งผมก็เป็นนะแต่มันมันเป็นในดวงจีนนี่คือปรัชญาของดวงจีนที่เขาบอกว่า ถ้าเผื่อดวงคุณเป็นดวงที่แบบคุณเป็นคนโชคดี หมายถึง มีโทอ่ามีมีธาตุโชคลาภแต่คุณ วาสนาของคุณมันไม่เข้มแข็งอ่ะแปลว่ารับโชคลาภนั้นไม่ได้ ก็หมายความว่าโชคลาภนั้นน่ะไหลผ่านตัวเราไปเลยเออเหมือนกับทรายที่ล่อนแล้วมันก็ล่วงลงไปอะครับตอนทำนองนั้นนะครับมันก็ไม่ไม่มีสามารถเกาะติดอะไรเหลือมาติดไม้ติดมือได้เลยมันก็ล่วงไปหมดเลยมันก็เหมือนเก็บเก็บเงินไม่อยู่อะไรทำนองนั้นนะครับคือหมายถึงรายได้เข้ามาแล้วเก็บเงินไม่อยู่มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรถูกป่ะครับความมั่นคงไม่มีความร่ำรวยไม่มีก็คือคนที่หมายถึงใช้เงินมือเติบแบบได้เงินมาจ่ายออกไปเลยรับซ้ายจ่ายขวาตลอดไม่เหลือเงินเก็บอนาคตไม่มีคนพวกนี้เห็นไหมครับนี่แหละก็คือลักษณะนี้หมายความว่า ถุงเงินมันรั่วพูดง่ายๆเหมือนถุงเงินมันรั่วนะครับเราได้มาเท่าไหร่โอ้ดีใจได้เงินได้เงินได้เงินแต่หันหลังกลับไปดูเอาไม่เหลือเงินเลยทำไมอ่ะถุงเงินมันรั่วครับเออเข้าใจหรือยังเหมือนกับว่าเรามีธาตุโชคลาภแต่เราวาสนามันรับไม่ได้รับโชคลาภนั้นไม่ได้ก็เหมือนกับถุงเงินมันรั่วนั่นแหละทำนองนั้นครับได้มามันก็ผ่านตัวเราไปเลยหมายถึงเราอาจจะต้องไปจ่ายในรูปแบบอื่นหรือเสียเงินไปในรูปแบบอื่นก็จะป่ะครับ ก็เลยทำให้เราแบบไม่ได้ผลประโยชน์ตรงนั้นอันนี้ก็คือเป็นข้อเสียเห็นไหมมันมีวิธีการดูดวงเชิงปรัชญาเยอะแยะมากมายไม่ใช่ว่าการดูดวงจะดูง่ายนะครับคืออย่าคิดเองตามโลกเพราะว่าแนวปรัชญามันเป็นอะไรที่เกินกว่ามนุษย์ที่จะมองไปหมายถึงว่ามนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่ใช้ชีวิตปกติอะมันจะไม่ได้มองแบบนั้นคือมันมันต้องมองเกินอะหมายถึงว่ามองทุกอย่างต้องรู้แหละ ต้องมองเหมือนคนปกตินั่นแหละแต่ต้องมองเหนือชั้นกว่าไม่งั้นจะแก้ได้ไงในเมื่อมองไม่มองมองเหนือชั้นกว่าไม่เจอถูกไหมครับมองกว่ามากไม่ได้หรือไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นในการแก้มันก็แก้ไม่ได้อยู่ดีมันก็ไม่ต่างอะไรกับคนที่ลองผิดลองถูกนั่นแหละครับถูกปะไม่งั้นจะไปดูหมอทำไมในเมื่อหมอมันยังแก้ไม่ได้อะไรแบบเนี้ยเออหรือไม่มีทางแก้ให้เราอย่างเงี้ยเราจะไปดูทำไมมันเสียเวลาถูกปะครับคือฉันทำเองลุยเองดีกว่าบุกเดี่ยวเลยดีกว่าอ่ะเสี่ยงเอาเลยจะได้ไม่ได้อย่างน้อย ไม่ได้ก็ช่างมันก็ฉันทำเองอ่ะเอออะไรเงี้ยมันก็เป็นอย่างนั้นดีกว่าถูกปะครับแต่อันเนี้ยมันต้องมีวิธีแนะนำให้ได้และต้องแก้ให้ได้ดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกหน้าที่หนึ่งที่เราต้องต้องรู้ต้องเรียนต้องศึกษาแล้วก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับอ่ะทีนี้พอกระดุมพระปัตตนิมันจะมีสองแบบครับแบบแรกเนี่ยจะแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นหมายถึงคู่อ่าเราจะต้องไปเปย์คู่หมายถึงว่ากระดุมพระไปปัตตนิถูกป่ะครับแต่มันแข็งก็หมายความว่าปัตตนิได้ไงแต่เราเสียอ่านั่นแหละ อันนี้คือในกรณีที่ดาวแบบไปเสียครับเช่นตนุไปมรณะตนุไปอริตนุไป วินาศอย่างเงี้ยครับหมายถึงเราไม่ได้ผลประโยชน์อะไรเลย ทุกอย่างมันก็ผ่านเราไปเหมือนล่อนตะแกรงอย่างที่ผมบอกอะครับ มันทรายมันก็ล่อนออกไปหมดเลยเราก็ไม่เหลืออะไรเหมือนกับเราล่อนแป้งอะทำขนมอะแป้งมันก็ล่อนออกไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยอยู่ในตะแกรงเข้าใจปะครับนั่นแหละทำนองนั้นเราก็ไม่ได้อะไรเลยผลประโยชน์ไม่มีอันนี้คือหมายถึงคนแต่มันน้อยนะครับส่วนใหญ่จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือมักจะได้คู่ที่เปย์เราหมายถึงได้คู่สนับสนุนเราเพราะว่าอะไรกระดุมพระไปลอยในปัตตานีและปัตตานีแข็งแปลว่าเขาอ่ะ มีเงิน คือเราได้คนที่มีตังค์ครับได้คู่ที่มีตังค์มีเป็นคู่ที่มี การ support เราได้อันนี้หลายคนเป็นแบบนี้ได้คู่คือแต่เขาต้องหานะเขาต้องแสวงหานะครับเหมือนกับว่าอ่ะฉันมี goal นะอย่างผู้หญิงอ่ะมี goal นะอยากได้สามีที่ค่อนข้างมีฐานะหน่อยจะได้ตัวเองจะได้สบายมีลูกมีอะไรจะได้ไม่ต้องลำบากอะไรแบบนี้ครับ แต่คนบางคนก็ติดกับดักเพราะว่า เลือกแต่คนที่มีตังค์แต่เขาไม่ได้รักจริงเหมือนกับว่ามีตังค์แล้วเขาก็หาไปเรื่อยไงครับเออไปมีคนอื่นไปนอกใจอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่าแบบนั้นนะไม่ได้เสียมนะต้องบอกไว้ก่อนคือบางคนบางกรณีมันมีหมดนะครับมันมีทั้งคนจริงใจคนไม่จริงใจ ไอตัวเราเนี่ยไปรักเขาอะคือเหมือนว่าไปคบกับเขาอะบางคนก็แค่ผลประโยชน์ไม่ได้รักเขาด้วยซ้ำอันนี้ก็ต้องระวังคือฝากไว้ทั้งสองด้านเลยว่า ถ้าจะได้คนอุปถัมภ์มันไม่ใช่เรื่องผิดถ้าคุณจะเลือกคนที่จะจะช่วยเหลือจะเปย์ฉันอะเออพูดง่ายๆตรงๆเลยอยากได้คนเปย์ฉันอะมันก็ไม่ผิดหรอกครับแต่คุณต้องรักเขาจริงคุณต้องให้ความรักของเราอะตอบแทนเขาไปด้วยไม่ใช่ว่า หลอกให้รักแล้วก็เอาเงินเข้ามาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่เข้าใจป่ะครับ อย่างน้อยอะได้เงินจากเขาก็ต้องรักเขาหน่อยเนาะรักอย่างความจริงใจนะไม่ใช่แบบรักปลอมๆหลอกๆไม่ใช่ นะครับอย่างน้อยรักเขาหน่อยตอบแทนนะครับ ดูแลเขาตอบแทนนะครับ ก็คนที่ให้ก็ระวังด้วยก็ต้องดูมันก็เหมือนกับมิจฉาชีพชนิดหนึ่งนั่นแหละครับไม่ต่างกันเลย ดังนั้นเนี่ยมันต้องมันต้องแลกกันดีๆมันต้องคือบางทีอ่ะเขาเป็นแค่แรง support กำลังใจอยู่เบื้องหลังเป็นคนให้กำลังใจเฉยๆครับตามจริงมันดูเหมือนไม่แฟร์นะแต่ตามจริงมันแฟร์นะครับเพราะว่า เราต้องการคนคนหนึ่งที่คอย support เราเมื่อเราเหนื่อยกลับมาทำงานเหนื่อยๆแบบโอ๊ยฉันงานยุ่งมากเลยกลับมาอาทำกับข้าวไว้เตรียมมีลูกมีอะไรแบบเลี้ยงลูกเลี้ยงอะไรคืออ่ะภรรยาเต็มตัวอยู่ข้างหลัง back เหมือนสมัยก่อนน่ะผู้ชายไปทำงานผู้หญิง back อยู่ข้างหลังทำทุกอย่าง อันนี้แหละคือการถูกต้องเหมือนกับว่าเฮ้ยมันมันแลกกันไม่ได้หมายถึงผู้หญิงต้องตกอยู่ภายใต้อานัตของผู้ชายเพราะผู้ชายเป็นคนหาตังค์แล้วเลี้ยงดูไม่ใช่นะครับเพราะผู้หญิงก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อ back ให้ผู้ชายมีความสุขที่สุดเหมือนกับว่าอ่ะเธอเหนื่อยมาเธอมาพึ่งเย็นอย่างเงี้ยคุณไปร้อนมามาพึ่งเย็นที่บ้าน ผู้หญิงก็ต้องทำตัวให้เย็นทำทุกอย่างให้เย็นไม่ใช่ทำให้ร้อนกว่าเดิมแล้วผู้ชายจะอยู่ด้วยเหรอถูกป่ะครับอะไรแบบนี้มันก็ต้องต้อง balance กันให้ถูกทุกทุกอย่างทุกเนี้ยผู้คนรู้หมดแล้วแหละครับแต่อยากให้คิดตกผลึกให้ได้มากกว่านี้เพราะความสัมพันธ์เป็นละเอียดลึกลึกซึ้งถ้าคิดจะมีรักก็ต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้แต่ผมเข้าใจแหละว่าจุดนั้นบางทีมันคิดไม่ได้หรอกมันมันบางทีมันหึงมันหวงมันนู่นนี่นั่นเข้าใจแต่ผมเตือนสติแล้วก็คิดด้วยเนาะประมาณนี้อ่ะต่อไปดาวการเงินไปสถิตในเรือน พิจิกก็คือเป็น ประนะครับศุกร์ในเรือนอังคารเป็นประ ต้องเข้าใจก่อนว่าศุกร์ในเรือนอังคารอังคารในเรือนศุกร์มันจะตรงข้ามกันเรียกว่าเป็นประประคือความไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะครับ เอ่อ อ่ะนะครับก็หมายความว่าศุกร์ในเรือนอังคารเป็นประเป็นมรณะด้วยอันนี้คือเสียเสียเยอะมากคือต้องระวังเลยครับศุกร์เป็นประและเป็นมรณะด้วย หมายความว่ากระดุมพระเป็นมรณะใช่ปะกระดุมพระมรณะแปลว่าอะไรแปลว่ามีแต่เงินรั่วเงินไหลเงินโอ้ มีเท่าไหร่ก็ออกไปหมดเลยคือคนคนนี้เก็บตังค์ไม่อยู่เป็นคนเก็บตังค์ไม่อยู่แต่ไม่ใช่ว่าเก็บตังค์ไม่อยู่สักร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับต้องตระหนักถ้าไม่ตระหนักจะออกหมดเลยคือพูดง่ายๆว่าจ่ายเก่งไม่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเอาไปจ่ายที่ถูกใจนะบอกไว้ก่อนไม่ใช่ มันมีเรื่องให้จ่ายเรื่องทุกข์ร้อนน่ะเรื่องทุกข์ร้อนที่ต้องจ่ายเงินไม่ใช่ฉันจ่ายเพราะฉันซื้อดุสไลนะ no กดุมภะมรณะคำว่ามรณะแปลว่าเสียหายแปลว่าเสียใจเงินมันคือมันเสียใจเรื่องเงินน่ะคำว่าเสียใจเรื่องเงินไม่ได้แปลว่าฉันเสียไปกับการสุรุ่ยสุร่ายเพราะเราได้ของมาเราถูกใจเราไม่ได้เสียใจครับดังนั้นตรงนี้ตัดออกไปไม่ใช่ช้อยนี้เลย ช้อยนี้หมายความว่ามีเรื่องเสียหายจึงต้องเอาเงินไปแก้ มันเสียใจมันทุกข์ใจเช่น น้ำประปาแตกอาจ้างจ้างมาซ่อมแล้วเสียใจไหมไอ้ท่อประปาแตกเนี่ย เสียใจสิถ้าไม่คือแบบมันต้องคือหมายถึงว่าฉันใช้ปกติอยู่ๆมันก็แตกเสียหายอ่ะอย่างตอนนี้ผมมันก็น้ำมีปัญหาครับเพราะว่าน้ำมันรั่วเออก็หาสาเหตุไม่เจอว่าอยู่ตรงไหนพยายามหามาตลอดก็พ่อก็ต้องพยายามอะแดปแปลงทุกอย่างเพื่อให้ใช้น้ำได้แต่มันก็ลำบากอ่ะเออแล้วก็มีกลิ่นด้วยเพราะว่ามันใช้สายยางแทนก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ เออจนกว่าพ่อจะมีเวลาไปทำใหม่อะไรแบบเนี้ยครับก็ให้มันปกติอะไรเงี้ยก็มีปัญหาจริงคือแบบลำบากมากแล้วก็บางทีแบบไฟดับอ่ะฉันปีนไปเปลี่ยนหลอดไฟไม่ได้เสี่ยงเดี๋ยวตกลงมาแข้งขาหักทำไม่เป็นอย่างเงี้ยก็ต้องจ้างช่างอ่ะเสียเงินถามว่าหลอดไฟมันเสียมันเสียใจไหมเสียนะครับ เพราะอะไรก็ฉันเคยใช้ได้แต่อยู่ดีมันใช้ไม่ได้อ่ะเอออย่างเช่นฉันมีงานต้องทำแต่ว่าไฟมันดับฉันก็ต้องหยุดพักงานเออแล้วต้องเสียตังค์ด้วยแต่เสียตังค์มันโอเคมันมันเปลี่ยนได้อันนี้ก็คือข้อดีก็คือเอาตังค์ไปเสียก็คือเพื่อว่าแลกกันเอาเงินไปเสียแล้วก็ได้ของใหม่มาอ่ะอันนี้ก็ดีอีกอย่างหนึ่งด้านดีกระดุมพระมรณะเดี๋ยวพูดให้ใจชื้นก่อนเดี๋ยวจะหาว่าไม่มีดีเลยเหรอ ข้อดีคือมรดก แต่คำว่ามรดกต้องไปดูลาภะด้วยนะ ลาภะสวยเป้าลาภะเกี่ยวไหมกับมรณะกับการเงินถ้าเกี่ยวการเงินกับเกี่ยวกับมรณะเนี่ยอันนี้จะได้มรดกนะครับคือได้มาแบบง่ายๆอันนี้คือข้อดีเลยที่แบบว่าได้มาแบบง่ายๆหรือหมายถึงการเงินแล้วไปสืบทอดต่อก็ได้นะครับคำว่าสืบทอดต่อการเงินหมายความว่าไปลงทุนในหุ้นแล้วเอาพอร์ตเนี่ยเต็มตัวยกให้ลูกหมายความว่า บางคนเนี่ยเหมือนกับเอ่อถ้าถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโฟเกิร์ตพลมั้งที่ที่แบบเล่นหุ้นแล้วเขายกพอร์ตให้ลูกด้วยอ่ะอาชีอ่ะนั่นแหละครับก็หมายถึงว่าให้ลูกเล่นต่ออะไรเงี้ยแล้วก็ทำไว้ให้ลูกเนี่ยสืบทอดต่อแบบเนี้ยครับเป็นลักษณะนี้ก็ได้นะครับหรือพ่อยกกิจการให้ลูกอย่างเงี้ยก็คือมรณะเหมือนกันก็คือการสืบทอดสืบต่อไปเช่าไปเซ้งอย่างเงี้ยครับอีกอย่างหนึ่งคือกระดุมพระมรณะคือการขายของมือสอง ขายของพวกอะไรพวกเนี้ยจะดีเพราะว่ามรณะหมายถึงการ สืบทอดสืบต่อและทำให้มันยังคงอยู่ต่อไปคือการแก้ไขนะครับก็ ผ้ามือสองที่จะทิ้งฉันไม่ใช้ละแต่ก็ไปบริจาคหรือเอาไปขายมันก็จะได้เงินมาถูกป่ะครับบริจาคได้ได้บุญแต่ว่าไม่ได้เงินแต่ว่าเอาไปขายต่อได้เงินแต่ไม่ได้บุญนะครับก็นั่นแหละก็ได้ทั้งคู่เนาะ ก็ไปทำนะครับต่อไปดาวการเงินมาสถิตในเรือนสุภะบ้างคือประเนี่ยมันหมายถึงคนอื่นก็บริจาคก็ได้หรือเอาไปขายต่อเนี่ยก็เป็นคนอื่นละเจ้าของเปลี่ยนละเนี่ยก็เป็นประนั่นแหละนะครับอันนี้คือใช่เลย ก็คือจะได้เงินได้ทองนะครับอย่างน้อยได้ของคือได้น้อยเพราะว่ามันไปขายมือสองไงไม่ได้เต็มราคาแต่อย่าลืมนะตัวเองก็ใส่แล้วไงเออ ต่อไปกระดุมพระสุภะเนี่ยอันเนี้ย ก็ดีเพราะว่าหมายถึงผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนส่งเสริมเรื่องการเงินเกื้อหนุนเรื่องการเงินแต่จะบอกไว้ก่อนว่าสุภะคือนามธรรม ลาภะคือรูปธรรมส่วนกรรมมาคือการกระทำเดี๋ยวผมเกริ่นนิดนึงก่อนการกระทำจะเกิดเหมือนกับเพาะต้นไม้อะพอมันงอกขึ้นมาปุ๊บมันออกดอกเนี่ยสุภะคือดอก ดอกของต้นไม้คือมันสวยงามดูแลชื่นใจว่าเออฉันปลูกได้แล้วนะมันโตแล้วนะฉันมีความสุขเนี่ยก็คือ นามธรรม หมายถึงชมดอกคือมันดีต่อใจแค่นั้นเองคือโอกาสมันคือโอกาสโอกาสที่ต้องทำหมายถึงเขาให้โอกาสเรามาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เอื้อเกื้อหนุนเรื่องการเงินเรื่องโอกาสในเรื่องการเงินเราก็จะได้มาหรือหมายถึงอ่ะให้กู้ธนาคารให้กู้เนี่ยสุภานี่เป็นธนาคารได้ก็คือการให้กู้กู้เสร็จปุ๊บอ่ะเราก็ต้องชดใช้ดอกอ่าประมาณนั้นก็แปลว่าเขาให้โอกาสเรามาอันนี้คือนามธรรมครับคือคนคนนี้จะมีเงินเนี่ยใช้ถึงอนาคตเลยอันนี้คือโชคดีมากหมายความว่าอนาคตเต็มตัวรับทรัพย์มีเงินครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี้ยอย่าลืมนะไปดูดาวพื้นดวงชะตาด้วยมีดาวคู่มิตรคู่ศัตรูคู่ธาตุคู่สมพลคู่บาปเคราะห์สุภเคราะห์ดูให้หมด อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เกณฑ์สี่ตัวนี้ อ่า คู่ธาตุคู่สมพลไม่ต้องดูแต่เอาดูอย่างนี้ถ้าเป็นดาวดาวการเงินเราเป็นดาวศุกร์ใช่ไหมเป็นดาวสุภเคราะห์อยู่แล้วถ้าสุภเคราะห์กุมสุภเคราะห์จะหมายถึงได้ง่ายถ้าดาวศุกร์กุมกับดาวบาปเคราะห์แปลว่าได้ยากได้แต่ได้ยาก ถ้าดาวศุกร์ เป็นดาวคู่มิตรกับดาวดวงนั้นศุกร์คู่มิตรคืออะไรอังคารแต่เป็นดาวบาปเคราะห์เนาะก็หมายถึงได้ยากนิดหนึ่งแต่ก็ได้มาอ่ะมันมันได้กึ่งง่ายอ่ะก็หมายถึงโอกาสนั่นแหละได้มาง่ายแต่มันก็ต้องลงมือทำอยู่ดีเพราะอังคารคือการกระทำก็แปลว่าจะได้เงินมา ก็จะได้พากันไปหาตังค์อ่ะเออพูดง่ายๆแบ่งผลประโยชน์ปันส่วนปันส่วนกันได้ดีก็ถือว่าถือว่าถูกกันน่ะพูดง่ายๆแต่ถ้าเป็นดาว คู่ศัตรูอันนี้ระวังเลยครับอย่าไปยุ่งกับไอ้หุ้นส่วนเด็ดขาดอย่ามีหุ้นส่วนเด็ดขาดใครมีดาวบาปเคราะห์ถึงกันในเรื่องการเงินเอ่ยเรื่องของการลงทุนเอ่ยพวกนี้อย่าไปยุ่งนะครับปัตตานีเอ่ยเนี่ยอย่าไปยุ่งเพราะว่าคุณมีดาวคู่ศัตรูเหมือนมีหนี้กรรมมีหนี้เวรที่ต้องชดใช้ครับพูดง่ายว่าคุณไปยุ่งเมื่อไหร่เนี่ยได้เรื่องเลยครับคือพูดง่ายว่าคุณเตรียมตัวชดใช้เลยนะคือพูดง่ายว่ามันจะแตกคอกันเพราะเงินอ่าแล้วก็มีการทะเลาะกัน หุ้นส่วนแตกนะครับดีไม่ดีฟ้องร้องคดีความได้ด้วยถ้าไปเกี่ยวพันกับอริ คดีความนะครับอันนี้ระวังดีๆทีนี้คืออย่าไปยุ่งกับเรื่องคนอื่นอย่าไปยุ่งการเงินใครแล้วก็อย่าให้ใครมายุ่งการเงินเราจบต่อไปดาวกระดุมพระมาสถิตในเรือนมังกรเนี่ย เป็น เทวีโชคได้ดีจากเพศตรงข้ามเรื่องการงานนะครับ การเงินมาอยู่การงานทายง่ายมากเลยเงินไปอยู่การงานก็แปลว่าทำอะไรมันก็งอกคือพูดง่ายว่าคนคนนี้เป็นคนที่หว่านพืชหวังผลก็จะได้ตามนั้นตามที่ต้องการเลยครับแต่มันต้องทำเหนื่อยครับแต่ได้ก็เออโอเคนะครับคือพูดง่ายปลูกอะไรมันก็งอกอันนี้คือกุศโลบายคือการหว่านอะไรไปก็ได้อย่างนั้นเขาเรียกว่ากรรมเนี่ยกระดุมพระคือหมายถึงว่าแต่กรรมเนี้ยไปเกี่ยวข้องกับการเงินแปลว่าหว่านอะไรมันก็งอกมันก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นคนโชคดีทำไปเถอะเดี๋ยวมันก็ได้เดี๋ยวมันก็งอกแต่มันมาด้วยเหงื่อออกทางรูขุมขนไม่ใช่ได้มาแบบง่ายๆฟลุกๆไม่ใช่ ต่อไปดาวการเงินมาสถิตในเรือนลาภะอันนี้ดีที่สุดใน อี พี นี้เพราะการเงินที่ได้มาง่ายเรียกว่าโชคลาภเรื่องการเงินได้ลาภเป็นเงินคนที่ได้ลาภเป็นเงินโชคดีที่สุดเพราะอะไรครับนอกนั้นมันต้องไปแปลเป็นเงินหมดเลยเช่นได้โชคลาภเป็นคู่แต่คู่นั้นรวยหรือเปล่าถ้าคู่รวยก็ได้เป็นเงินอ่ะโอเคแต่ถ้าลูกไม่ถ้าคู่ไม่รวยได้ได้โชคดีเจอเนื้อคู่แต่ไม่เกี่ยวกับเงินนี่เออก็อาจจะหมายถึงไม่มีทรัพย์ก็ได้ต่างคนต่างไม่มีทรัพย์ก็ต้อง กัดก้อนเกลือกินกันแต่เป็นคู่แท้อ่ะก็ว่าไปเห็นไหมครับ บางคนได้โชคลาภเป็นการงานต้องเหนื่อยทำนะไม่ได้ไม่ไม่ทำงานไม่ได้ตังค์นะแต่ไอ้กระดุมพระลาภานี้เขาล่อนให้ง่ายเลยครับโอนเข้าบัญชีเลยไม่ต้องมาเอานะครับคือบางทีการงานเนี่ยยังต้องวิ่งไปเอาบ้างอะไรต้องวิ่งไปเอาบ้างแต่ลาภานี่ยื่นง่ายๆเลยครับแบบเอาให้ซองไปเลยอ่ะ โอนเข้าบัญชีแล้วนะอย่างเงี้ยคือมันมันง่ายเลยอ่ะเออมันไม่มีอะไรยากเลยไอ้กระดุมพระลาภะเนี่ยเพราะลาภะแปลว่าสิ่งที่งอกเงยอะไรก็ได้ที่ในเรือนลาภะงอกทุกชนิดงอกทุกอย่างงอกทุกชนิดนะครับถือว่าคนนี้เป็นคนโชคดีแล้ว มีเงินมีทองใช้ตลอดอันนี้คือโชคดีมากๆหาเงินง่ายคนนี้เป็นคนหาเงินง่ายหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองไปหมดคนนี้เหมาะกับการเป็นพรีเซนเตอร์นะครับคือหมายถึงว่า ไปโฆษณาให้ใคร คนก็จะวิ่งเข้ามาลุมซื้อไปหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองไปหมดคนนี้เป็นดวงนางกวักนะครับไม่ต้องลงทุนเองไปหยิบไปจับอะไรแค่ใช้หน้าตาตัวเองเนี่ยก็มีโชคมีลาภละเอออันนี้คือดีมากนะครับอีกอย่างหนึ่งคือได้ตนุลาภะพวกตนุลาภะเนี่ยเป็นประเภทแบบมีโชคอยู่กับตัวนะครับเอาตัวเองไปแสดงมันได้หมดเลยไม่ใช่แสดงหนังนะแต่หมายถึงเอาตัวเองไป present นะครับ สุดท้ายคือกระดุมพระวินาศอันนี้น่ากลัวแต่เดี๋ยวจะพูดข้อดีในให้ใจชื้นก่อน ก็คือเกี่ยวข้องกับการทำออนไลน์ต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศต่างภาษาต่างชาตินะครับดีหมดไป คือหมายถึงว่าทิ้งถิ่นฐานไปอยู่ต่างถิ่นไปเลยก็ได้ก็จะได้โชคได้ลาภออกจากถิ่นเกิดนะครับ แต่ข้อเสียกระดุมพระวินาศคือหมดเงินก้อนใหญ่ คือบางบางคนอาจจะบอกว่าอาจารย์มีเกณฑ์ล้มละลายไหมไอ้พวกประเภทกระดุมพระวินาศเนี่ย มีครับ แต่ไม่เด่น มีแต่ไม่เด่น คือไม่แปลว่าล้มละลายครับ แต่มีสิทธิ์ได้ คือพูดง่ายว่าคุณทำอะไรคุณวางแผนนะคุณแบ่งเงินไว้ก้อนหนึ่งจะน้อยกว่าก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้เหลือไว้ คุณก็จะเหลือก้อนนั้นเป็นก้อนสุดท้าย คุณจะไม่มีวันล้มละลายจำไว้ครับ แต่ถ้าคุณลงหมดหน้าตัก หมดหน้า อันนี้แปลว่าหมดหน้าตักนะ กระดุมพระวินาศ แต่มันมากกว่านั้นคือหมดแบบขายบ้านขายรถขายทุกสิ่งทุกอย่าง เอาไปลงกับสิ่งสิ่งนั้นเลย คือใจกล้าใจใหญ่ใจนักเลงเนี่ยราหูมาเป็นลาภะเนี่ยระวังโลภมาก ขายทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งนั้นมา แต่บังเอิญว่ามันเกิดการพลิกล็อก อย่าลืมนะกระดุมพระมีมฤตยูอยู่น่ากลัวมาก ก็หมายถึงพลิกให้คุณล้มละลายได้เลย คือให้ไปดูที่ดาวไม่ใช่ดูที่ ไม่ใช่ดูที่เรือนนะ เออ เรือนมันบอกก็จริง แต่มันไม่มีสิทธิ์ล้มละลายหรอก แต่ดาวเนี่ยเป็นตัวบอกว่าคุณจะล้มละลายครับ ดังนั้นเนี่ยพึงระวังเอาไว้ครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ